เช้านี้เราขอต้อนรับนะครับเจ้าของร้าน MANHATTAN MANGO คุณตะปูครับอรุณสวัสดิ์คร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับ ร้านชื่อน่ารักมาก MANHATTAN Mango
ครับ
เนาะ
นะฮะต้องใช้ไมโครโฟนไหมครับ หรือว่ามี wireless นะต้องใช้ไมโครโฟน
ต้องใส่
ครับ
นะครับ
ครับ
คิดนานไหมครับกี่ปีก่อนจะออกมาเป็นร้านนี้ได้
โอ้เกือบปีหนึ่งอะครับเพราะว่าด้วยคอนเซปต์ด้วยอาหารแล้วก็สถานที่ที่จะไปตั้งอยู่อะครับ
ตั้งอยู่ที่ไหนนะ
ตั้ง
ตอนนี้ตั้งอยู่พระราม4ครับแล้วเราก็จะออกตามอีเวนต์ส่วนมากอะครับ
MANHATTAN MANGO ทำไมต้องเป็นแมนฮัตตันเกาะในนิวยอร์กแล้วทำไมต้องเป็นมะม่วง
ครับ เอามะม่วงก่อนนะครับก็ต้องบอกว่าด้วยแบบมะม่วงไม่จะเป็นผลสุกผลดิบเนี่ยมันเป็นรสชาติที่เราคุ้นเคยอะครับ
ครับ ครับ
ผมก็เลยอยากจะเอาแบบ ผลไม้ไทยมาใช้แล้วก็ทำให้คนต่างชาติและคนไทยเข้าถึงได้มากขึ้นครับ
ครับ และแมนฮัตตัน
เออ
MANHATTAN ต้องบอกว่าผมแล้วก็หุ้นส่วนเนี่ยเคยแบบไปเรียนที่อเมริกาช่วงหนึ่งแล้วก็ช่วงเวลาที่ว่างก็แบบไปแมนฮัตตันนิวยอร์กก็เห็นพวกอาหารอะไรอย่างนี้ก็เลยคิดว่าจุดสำคัญคือเห็น food truck ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจอยากทำ
ครับ
food truck ในเมืองไทย
นี่ต้องขอบอกว่าเขาได้มีโอกาสติดตามช่วง
ใช่ครับ
food truck ของเราต
ครับ
ิดต่อมาเลยบอกว่าเราก็มี
ครับ
food truck เหมือนกัน
เออ
ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหดีใจมากที่ติดต่อมาแล้วถ้าคุณผู้ชมมี food truck ที่อยากจะมานำเสนอรายการติดต่อมายังรายการเราได้เลยนะครับ
ติดต่อมาเลย อ่ะ
เมน
เมนู
ผมหิวแล้ว
น่าทานมากเลย
ู
ใช่
มะม่วง
มีอะไรบ้าง
ครับ
ทำอะไรได้หลายอย่างเนาะ
ครับพี่เมนู
ก็เริ่มที่ตัวนี้นะครับก็จะเป็นข้าวหน้าไก่ทอด
ครับ
อันนี้ก็จะได้แบบแรงบันดาลใจมาจากOrange Chicken ที่อเมริกาใช่
จิ้มกินได้เลยมะ
ฟู้ดใช่ไหม
ใช่อันนี้ก็จะเป็นแบบซอสมะม่วง
อันนี้นะ
on top อะครับ
ต้องขอบอกว่าอันนี้เป็นเมนูโปรดผมเลย
ครับ
ทุกครั้งที่ไปอเมริกาไปกินChinese fast food หรือ fast food อาหารจีนเนี่ย
ครับ
อันนี้จะเป็นเมนูเด็ดที่สุดเลย
ครับ
อันนี้มันเกี่ยวกับมะม่วงไงฮะ
ซอสเป็นมะม่วงครับ เราเปลี่ยนจาก
เป็น อะไรนะมะม่วง
ใช่ครับซอสมะม่วงครับ
อ๋อซอสมะม่วงแต่ว่าไก่ทอด
เดี๋ยว ลองชิมให้เราซิว่าอร่อยไหม
ใช่ครับ
คุณวูดดี้ทานไม่ได้
ได้แค่วันเดียว
เวลาจัดรายการเราก็เรียกคุณวูดดี้แต่หลังรายการ
เดี๋ยว
อีกแบบหนึ่ง
รักเพื่อนที่สุดเลยถามหน่อยว่าวันจันทร์กลับมาอีกได้ไหม
ครับ ครับกลับมาได้นะครับ
เป็นยังไงบ้าง เป็นไงบ้างอ๋อ
อร่อยมาก
มันเหมือน chicken กังเผาอะ
คล้ายๆแบบนั้นก็จะเหมือน Orange Chicken มากกว่า ใช่
Orange chicken orange chicken ตอบมา
ครับ
เชฟยืนลุ้นใหญ่เลย
ครับ
โอ้ย
ลุ้นว่าอะไรฮะ
ลุ้นว่าเฮ้ยอร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยวูดดี้กินไม่ได้
ผมกินไม่ได้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้แข่งมิสเตอร์ไทยแลนด์แต่รับประกันอาทิตย์หน้าถ้าคุณไม่มาผมจะแวะไปหาตรงพระราม
อ๋อ ได้ครับ
4ติดกับโชว์รูมฮอนด้า
ก่อนถึงโชว์รูมฮอนด้าครับใช่ครับ
ก่อนถึงโชว์รูมฮอนด้านะครับต่อมาครับ
มีอะไรอีก
ซาลซ่าปลาหมึกมะม่วง
ตัวนี้ก็จะเป็นครับ
ไหน
อันนี้เป็นซาลซ่าปลาหมึกใส่มะม่วงลงไปครับแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับแผ่นตอร์ติญาทอดครับ
น่ากินมากอ่ะ น่ากินมากอ่ะ
ครับ
โอ้โหเขาก็จะกินกันอย่างนี้ฮะ
ใช่แล้วก็ผมก็จะทำให้เป็นแบบแนวแบบรสชาติจัดจ้านหน่อย
เออ
ให้เข้าแบบคนไทย ครับ
นี่อ่ะแจ็ค
นะครับ
มาเลยฮะ
อ้าวเป็นไงบ้าง ไหนลองบอกเรื่องแป้งหน่อยสิครับว่ามันกรอบมันนุ่มมันยังไง
เป็นไงแป้งนุ่มและกรอบมากฮะแล้วก็ ส่วนปรุงแล้วก็ยำคลุกกันเนี่ย
ครับ
เด็ดมากครับผม
ครับขอบคุณครับ
มะม่วงนี่ก็คือเราหั่นสไลด์มะม่วงไป
ใช่ครับ
ในซาลซ่า
ในนี้เลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
อ่ะเมนูไทยๆ
เมนูไทยๆถัดมาก็เป็นยำมะม่วง MANHATTAN ครับก็อยากทำให้เป็นแบบสไตล์แบบคนไทยเข้าถึงครับ
เป็นยังไงบ้าง
มีอะไรอยู่ใน
ก็จะเป็นรสชาติแบบไทยๆก็เป็นปลากรอบแล้วก็มีใช้ปูกรอบครับ
ในนี้บ้าง
ครับ
ครับ
แล้วเจอรถคันนี้ได้ที่ไหนครับเนี่ย
จะอะไรนะครับ
แล้วเจอรถคันนี้ได้ที่ไหนครับหมายถึงว่าไปหาที่ไหน
เจอ ก็ตอนนี้จอดอยู่ที่ พระรามสี่โชว์รูมฮอนด้าครับ
ครับ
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 แล้วครับแต่ที่เด็ดกว่านั้นก็คือชามะม่วงครับนี่
ใช่ครับ
ให้คุณผู้ชมดูด้านในหน่อยดีกว่า
ครับ
จะมีเม็ดอะไรไม่รู้อ่ะ
ใครถ่ายเห็นบ้างมันจะมีเม็ดๆอยู่ในเนี้ยนะ
เอาเป็นเม็ดมะม่วงครับ
อ๋อนี่คือเม็ดมะม่วงเลยเหรอ
ตัวนี้ก็จะขายดีใช่ครับ
มันเหมือนกับชาไข่มุก
ใช่ครับแต่ตัวนี้ก็จะแบบพอปในปากอะครับ
ใช่ไหมครับแต่ทำจากมะม่วง แต่คุณลองป๊อปในปากสิ
มันจะปุ๊บเหมือนข้างในมันแบบ
ใช่เหมือนไข่ปลาอย่างเงี้ย
โบโบอ่ะ
แล้วมันแตกเป็นมะม่วงเหรอ
ก็แตกออกมาปกติก็กลืนได้เลย
แล้วเป็นรสมะม่วงด้วย
นิดนึงใช่
โอ้โห
ครับ อร่อยไหมครับก็จะแบบหวานๆเปรี้ยวๆ
อร่อยพี่
อืม
ไม่ทำหวานมากครับ
ว่า
อร่อย
แตกใช่ไหมมันชื่ออะไรนะครับเมนูนี้
ใช่ครับ เป็นชามะม่วงครับ
นะ
เป็น Skyscraper Mango Tea ครับ
โอ้ยดีจังเลยวันนี้
โอ้วันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณชอบมะม่วงแนะนำเลยนะครับ food truck นี้นะครับ MANHATTAN MANGO เข้าไปที่
ครับ
www.manhattanmango.com
ครับ
นะครับหรือว่าไปที่ Facebook MANHATTAN MANGO ก็ได้นะครับ
ครับ
ติดต่อทางรถก็ได้ใช่ป่ะไปออกอีเวนต์อย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ ได้ครับ
ไปได้ทั้งคันเลยเหรอครับ
ไปได้ครับ
เข้าไปดูใน Facebook ละกันนะครับคุณผู้ชมเราขึ้นอยู่ใต้จอแล้วในขณะนี้ทั้งสองคนนั้นมีหน้าที่ทำอะไรครับ
<laughs> ให้กำลังใจครับ
นี่เป็นเครือญาติกันมาฮะหรือว่า
อันนี้
ทำอะไรเลยทำอะไร อ๋อก็จะมีตรงนี้เป็นพวกแบบว่ามะม่วงแล้วก็ อุปกรณ์เครื่องปรุงวัตถุดิบ
ก็นี่คือครัวของไง
ใช่นะฮะ
ใช่ครับ
นะครับ
เป็นครัวเคลื่อนที่เลยครับ
คุณเป็นแฟนใครในที่นี้หรือเปล่า
นี่
คุณสนใจ
สนใจกับคุณเอกกี้
ซื้อสักคันไหมครับคุณเอกกี้
ฮะ
สนใจซื้อสักคันไหม
ไว้ในออฟฟิศเนี่ยออฟฟิศเจ๊
ออฟฟิศแล้วก็ทำ <laughs> บ้าเหรอจะไปทำร้านอาหาร
นี่ไงคุณเอกกี้อยากไปต่างจังหวัดก็เอารถคันนี้ไปเลย
ไปได้เลย
ได้
แล้วก็เชฟทั้งสองท่านนี้ไปได้ด้วยเลย
อ๋ออันนี้ไม่ให้ฮะ
อันนี้ไม่ให้หมายความว่าคุณห่วงเขา
รถนี่เราก็ตกแต่งเองหมดเนี่ย
เอ๊ะยังไง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวทำไมใครห่วงใคร
เขาห่วงเชฟ
ไม่
เดี๋ยว
เอาเหรอ เอาเราไม่รู้เรื่องเลย
หมายถึงว่าห่วงเพราะเชฟเขาต้องทำ
โอ
ใช
อาหารขาย่ให้
เค
ครับ
หนึ่งไฮไลท์ของร้าน MANHATTAN MANGO คือนี่เลยครับที่เราถืออยู่นี่คืออะไรฮะ
อันนี้ก็เป็นไอศครีมมะม่วงครับเป็นสไตล์แบบ popsicle ครับ
อร่อยไหมครับแจ็ค
อร่อยมากครับผม รสมะม่วงนี่คือแบบว่า
เนาะ
ติดเลยติดลิ้นเลย
คนไทยอ่ะทานง่ายอยู่แล้วกับมะม่วงอ่ะ
อ๋อ
ครับผม
ทำจากมะม่วงแท้ๆด้วยนะครับ
โอ๊ยทำไมผมรู้สึก
เอ้า จบแล้วเอ้าคลิปจบแล้ว
ฮะ
เอาจะไม่ดูเลย
ทำไมมันสั้นอย่างเงี้ยคลิปอ่ะ
อ้าวหนูยังไม่ได้ดูเลย
ถ้าคุณอยากจะดูคลิปเด็ดๆอีกมากมายของรายการเราสามารถกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ได้เลยครับ
กดเลย